เราจะเดินไปหน้าด้วยกันเพราะนั้น รายชื่อ เป้าหมายมี แต่ถ้าไม่มีรายชื่อเกิดไหมครับ
ไม่
ไม่เกิด
ไม่เกิด
เกิด
ภายในสองวัน ให้เขาไปเขียนรายชื่อคนที่เราอยากจะชวนมาทั้งตลาดคนรู้จัก และไม่รู้จักมา คนที่เขาจะบอกโอกาส และคิดว่าจะมีศักยภาพในการขับเคลื่อนได้ และทำให้ความฝันของเขาสามเดือนสามแสนบาทต่อเดือนได้ ให้ list ออกมาให้เยอะที่สุด ประมาณ ห้าสิบ คนไม่ต้องเอาร้อยคน โอเคไหมครับ
เย้
หลังจากนั้นหน้าที่ของเราคือมาช่วยในการคัดเกรดอีกทีหนึ่ง คัดเกรดคนกับเขาอีกทีหนึ่งศักยภาพ อาจใช้หลักแมนทีก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยสอนกันแมนทีอันเนี้ยค่อยว่ากัน อันนี้รายชื่อนะข้อที่ห้าครับ เมื่อได้รายชื่อมา หน้าที่ของเราคือพาทำ เอส ซี พี คือเข้าไปสปอนเซอร์ครับ คือ show the plan share the product โอเคไหม แต่เราจะใช้อะไรครับ วิธีการใช้โปรเจกต์หนึ่งสองเจ็ดครับ ซึ่งผมกำลังจะทำนี่หนึ่งสองเจ็ดเนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละเมื่อวานที่คนมาแล้วเขาจะรู้เลยว่าหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยมันสร้างความสำเร็จมากมายมหาศาลหนึ่งสองเจ็ดคือ หนึ่งคนชวนสองคนให้จบภายในกี่วัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวันและส่งต่อเหมือนกันหมด ขึ้นตำแหน่งเหมือนกันรายได้เหมือนกันสัปดาห์แรกได้เงินกี่บาท สัปดาห์สอง สาม สี่เดือนแรกได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหม
ชัดเจน
สองเดือนสามเดือนสี่เดือนเท่าไหร่และขึ้นตำแหน่งอะไรใช่ไม่ใช่
ใช่
<coughs> นะครับและต้องมีคนรักษายอดเท่าไหร่เพื่อจะขึ้นตำแหน่งได้อย่างสมบูรณ์แบบเราต้องกำหนดมาเพราะฉะนั้นการเปิดแฟ้มตัวนี้คือหน้าที่ของเราเนี่ย เราต้องทำคือให้ up downline ตั้งเป้าหมายมาใครเล็กใครใหญ่โฟกัสช่วยคนใหญ่ก่อน รายชื่อแล้วก็แฟ้ม ไอแชร์แนะนำบริษัทคือตรงนี้นะบวกกับแฟ้มใหม่ก็คือหนึ่งสองเจ็ดโปรเจกต์หนึ่งสองเจ็ดที่เข้ามาด้วยที่จะต้องอตรงนี้มีตัวเลขมันจะชัดเจนมันทำให้เห็นรายได้ชัดเจนมันมีแผนที่ชัดเจนมันเห็นตัวเลขที่ปฏิเสธไม่ได้และเห็นความหวังและความฝันในการปลดหนี้เขาได้เร็ว ได้เร็วและทีมงานทำเหมือนกันก็ได้เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนี่สำคัญนะครับได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องมีเรื่องของหนึ่งสองเจ็ดเข้ามาด้วยซึ่งเราพลาดอยู่เรายังไม่มีตัวนี้ ยังไม่มีนะครับ ข้อที่หกครับ เมื่อทำอย่างนี้เสร็จปั้งหน้าที่ของเราต่อคืออะไรครับเอาทีมงานเข้า
ระบบ
เข้าระบบ โดยเฉพาะอะไรครับออนไลน์ และออฟไลน์ ก็คือ กิจกรรม Restart แล้วก็ Live Talk ตอนเย็นเนี่ยช่วงสองทุ่มครับ ต้องพาเขาเข้าห้องไลน์ทันทีเลยสองทุ่มนะเข้าทันทีเลยถ้าอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามถ้าเขาสมัครมาวันศุกร์วันอาทิตย์อ่าวันวันวันภายในสองวันนะ แสดงว่าวันแรกต้องเข้าไลน์ไหมครับ
เข้า เข้า
เข้าไหนเข้าไหม
เข้า
เข้าเข้านะครับเพราะฉะนั้นห้องนี้มันมีเก้าสิบเก้าคนไหมตอนนี้